และนี่คือ ห้า คำถามที่คุณใช้ถามเพื่อปิดการขายครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยพอเวลาคุณไปเจอลูกค้า present งานกับลูกค้า คุณไม่รู้ว่าใช้คำถามอะไร เพื่อนำไปสู่การเข้าใจลูกค้าและปิดการขายได้ครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมจะให้ guideline ห้าคำถามครับ คำถามที่หนึ่งครับคือ ซื้อไปทำอะไรครับ อันนี้คุณต้องถามนะครับ ไม่ใช่คำถามกวนนะครับ แต่คือคำถามที่คุณจำเป็นต้องรู้คำถามนี้ถ้าถามแล้วลูกค้าบอกว่า แล้วทำไมต้องรู้ด้วยทำไมต้องมายุ่งกับฉันด้วย นี่คือหน้าที่ของผมครับ ผมต้องรู้ว่าลูกค้าไปจะทำอะไร เพื่อผมจะได้แนะนำถูกว่าสิ่งที่ลูกค้าไปใช้เนี่ยสินค้าตัวนี้มันตอบโจทย์หรือเปล่า ผมเป็นนักขาย ผมเป็นคนขาย ผมเป็นเจ้าของ ผมเป็นเจ้าของสินค้า ผมจะไม่สบายใจครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้แล้วเนี่ย ไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มที่ หรือซื้อไปแล้วลูกค้าผิดหวัง เพราะว่าสินค้านั้นมันไม่ตอบโจทย์ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่หลักของผมเลยที่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่า คุณลูกค้าเอาสินค้าไปใช้ทำอะไรครับ ข้อที่หนึ่งฮะข้อที่สองครับคือ ก่อนหน้านี้ในอดีตเคยใช้ไหมครับ เขาอาจจะเคยใช้ยี่ห้ออื่นนะหรือเขาอาจจะไม่เคยใช้เลยก็ได้เขาอาจจะเคยใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออื่น หรือบางคนอาจจะไม่เคยใช้ครีมกันแดดเลยก็ได้ นี่ข้อสองที่คุณต้องรู้ครับ เพราะคุณจะต้องเปรียบเทียบคุณจะต้องเดาให้ออกว่าสถานการณ์ที่เขาเจอตอนนี้มันเป็นยังไง เช่นคุณขายครีมกันแดด แต่ของเดิมที่เขาใช้เนี่ยโอ้โหฟังชื่อแล้วอืมมันน่าจะเป็นแบบแบรนด์แพงนะแปลว่าเขาค่อนข้างมีเงิน คุณพอจะกะได้แล้ว ว่าลูกค้าแบบนี้เป็นประมาณไหนครับ ข้อที่สามครับคือ และผลของการใช้ของเดิมคืออะไร คุณรู้แล้วว่าเขาใช้ครีมกันแดดยี่ห้อนี้ เขาเคยใช้แบรนด์นี้ แล้วของเดิมเป็นยังไงครับ มันตอบโจทย์เขาไหมหรือมันตอบโจทย์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าเขาหาแบรนด์ใหม่เป็นไปได้สูงว่าอาจจะตอบโจทย์เขาไม่ครบ และอะไรที่จุดที่มันไม่ครบ และสินค้าเรามันจะตอบโจทย์ได้ไหมนี่ข้อสามครับ แล้วข้อที่สี่ครับ อะไรคือข้อห่วงใยหลักของเขา อะไรคือจุดที่เขา concern ครับ อะไรคือจุดที่เขาห่วงใยครับ ผมห่วงใยว่า สินค้านี้จะส่งตรงเวลาไหมผมห่วงใยเรื่องอายุการใช้งาน ผมห่วงใยเรื่องราคา ซึ่งลูกค้ามีมุมในการห่วงใยไม่เหมือนกัน อะไรเป็นจุดที่เขาห่วงใยครับ และสุดท้ายครับ ข้อที่ห้าคือ มีใครร่วมตัดสินใจด้วยไหม ข้อนี้สำคัญนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่ามีใครที่ร่วมตัดสินใจด้วยเนี่ย สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณจะได้กลับมาหลังจากที่คุณ present ไปก็คือว่า อ๋อเดี๋ยวขอไปถามแฟนก่อน เพราะแฟนร่วมตัดสินใจด้วย เดี๋ยวขอหนูขอไปถามคุณพ่อก่อนนะคะ เพราะคุณพ่อร่วมตัดสินใจด้วยดังนั้น การที่คุณทำอย่างเงี้ยมันก็เป็นการบล็อก คนที่ร่วมตัดสินใจครับ แต่เขาบอกไปแล้วว่าเขาคิดคนเดียวเขาตัดสินใจคนเดียวเนี่ย แน่นอนฮะ การที่เขาจะมาพลิกตอนหลังเนี่ยเป็นเรื่องยากครับ ถ้าคุณใช้ ห้า สคริปต์เนี่ย คุณจะสามารถปิดการขายได้มากขึ้นครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน หรือถ้าคุณต้องการเป็นหนังสือเรามีหนังสือนะครับ ที่รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างนะครับ รวม สี่สิบ ความลับที่ทำให้คนซื้อทันที ใช้ได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ทุกสถานการณ์นะฮะ ราคาเล่มละ สองร้อยสิบเก้า บาท คุณสามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับ ที่ ซี เอ็ด บี ทู เอส ไนน์ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น best seller ของ ซี เอ็ด นะฮะ เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ติดต่อต่อเนื่องมายาวนาน คุณสามารถไปซื้ออ่านได้ หรือถ้าคุณต้องการที่จะดูทุกวันนะฮะเจ็ดโมงครึ่งเราก็จะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันหรือถ้าคุณ ต้องการจะให้เราส่งไลน์ไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ คุณสามารถ add ที่ at sign แบงค์สุภกิจครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ